ตามเขา
ไม่อร่อยเลย
เอ้าร้ายเหรอ
เป็นทริปที่สงบสุข
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปที่ซูโจวกัน
ใช่เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ช่างหายจ้าน
หายจ้าน
ก็คือสถานีรถไฟเซี่ยงไฮ้นะคะ จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาทีรถไฟออกประมาณ
30 นาที
10:28 ถึงนู่นก็ 11 โมง
ประมาณนั้น
ดูซิว่าวันนี้เรามี plan อะไรกันบ้างไหนดูซิพี่มีน คือแน่ๆแล้วอ่ะคือจะต้องแต่งชุดจีน
อย่างนี้เลยนะ
ชุดจีนแบบนี้
อย่างนี้เลยนะ
เราจะเป็นผู้ร่วมชะตากรรมแต่งชุดจีน
รู้แค่นี้แหละว่ามีชุดจีน
ลูกอุยกู
แล้วก็กินของที่แบบแถวนั้นอ่ะเขาว่าอะไรอร่อยอ่ะ มีอะไร
ชานม
ชานมชาอะไรชามะลิเหรอ
น่าจะใช่
มันเป็นเหมือนชามะลิ
ไหนซิมีรูปไหม
ใช่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ด้วย
นี่มีวิปครีมปะ
เหมือนคนที่นั่นเขาจะคลั่งมะลิกันอะ
เออ อยู่ในกระบอกไม้ไผ่
แต่ซูโจวมันจะเด่นพวกแบบธรรมชาติปะ
ใช่ใช่แล้วแล้วก็จะไปวัดก็
ธรรมชาติ
ไปวัด
จะเป็นทริปที่สงบสุข
จริงปะ
เกือบมาไม่ทันสงบมาก
ถึงแล้วเราจะถ่ายให้ดูว่า
ตกรถไฟไหมไปดูกัน
<laughs> จบ ถึงสถานีซูโจวแล้วนะคะกำลังลงจากรถไฟแล้วไปไหนต่อเดี๋ยว น่าจะไปที่เทียต่อมั้งทุกคน กำลังจะไปที่แรกกันนะคะวัดซือหยวน วัดชื่อดังของที่ซูโจวนะคะตอนนี้อยู่บนรถกันแล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันที่วัดซือหยวนแล้วนะคะนี่ ให้ดูวิวเดี๋ยวต้องข้ามสะพานไปฝั่งนู้นเสี่ยวรถเกิน ต้องข้ามแบบข้ามก็คือข้ามเลย นี่บรรยากาศวัดจะแบบสีเหลืองๆวัดนี้นะคะจะเด่นในเรื่องของแมวแบบแมวคลองวัดเลยก็จะมาดูว่าเราจะเจอแมวกันกี่ตัว เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะที่จะ <laughs> เอาไปป้องกันภัย ตรงนี้จะมีธูปให้นะ
นี่ได้ทูบมาแล้วนะคะ เราก็จะไป
คนนี้เขานี่ตั้งแต่ฮ่องกงแล้วนะโอ้โหทำทุกอย่างทำทุกอย่าง
สายมูค่ะสายมู
<laughs> ฉันต้องเจออะไรบ้างในแต่ละวัน โอเคเดี๋ยวไปจุดธูปกันก่อนอันนี้จุดได้ไหม อ๋อ ดูที่จุดคือแบบ
小姑娘啊，点三支香，不能这样点，点三支香啊，中间朝。
ไปไหว้ขอพรหน่อยนะคะมันที่จีนยังไม่ได้มาวัดเลยสักรอบอ่ะกลับไปเดาว่าหัวน่าจะแบบติดกลิ่นธูปหนักๆ นี่ แต่เราจับมือไม่เหมือนเขาอะเราจับแบบไม่เป็นไรหรอก <laughs> โอเค ไปขอพรกันข้างในดีกว่าเอ้ยข้างในเขาน่าจะไม่ให้เอาธูปเข้า พอไหว้เสร็จขอพรเสร็จก็ต้องเอาธูปไปเผานะคะ ไม่ให้เอาธูปเข้าไปข้างใน แต่ว่าวันนี้คนเยอะมากเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าวันอาทิตย์มั้ง โอ้ PM 2.5 โอ้ตายแล้ว เราเจอแมวเต็มเลย แต่ว่าเขาไม่ให้เล่นน่ะ น่ารักมาก แมวจีนอ้วนทุกตัว เว้ยอันนี้สวย นี่อันนี้ที่คนเขามาถ่ายกัน เราก็จะเตรียมออกจากวัดกันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปต่อที่ที่2กันเลย ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ถนนผิงเจียงลู่นะคะ คือแบบว่ารถติดมาก นั่งมาจากวัดอะครึ่งชั่วโมง คือถ้าใครมาที่นี่ต้องเผื่อเวลาเยอะๆเลยนะ เพราะว่ารถติดจริงๆ อันดับแรกคือจะต้องไปหาร้านให้เจอก่อนว่าร้านอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าอยู่วัดอรุณก็คือใส่ชุดไทยใช่ไหม แล้วก็ ใส่ชุดไทยเดินอะไรเงี้ย แต่ที่นี่ก็คือแต่งชุดฮั่นฝู โหแดดแรงมาก เลิศ ของกินน่ากินหลายอย่างเลยอะมีนชามะลิ เต้าหู้เหม็น นึกว่าดมทอดระบายน้ำอยู่ เดินมาไกลมาก ตอนนี้เราก็จะถึงร้านเช่าชุดแล้วจ้า
ไม่อร่อยเลย
เอ้า เมื่อกี้บอกเราอยู่เลย
คืออันนี้มามันก็จะมันฮ่องกงแล้วเมื่อกี้บอกอร่อย ฮ่องกงอร่อย
哎，发簪看一下。
มันไม่เรียนเฉยๆเดี๋ยวนะ
ได้อยู่ ชัวร์ โอ้ติดคอ ดูปริมาณคนอันนี้คือคนน้อยแล้วนะ เมื่อกี้คือเบียดมาก ร้านอยู่ข้างหน้า เอาชุดแล้ว โอ้ก็จะเจอ ชุดสวยไหม
เอา กูอยากได้แบบ
นี่เราไปใส่ชุดมาเรียบร้อย เหลือทำผมนะคะ สวยไหม
เฮ้ย ใช่ไหม
เดี๋ยวรอดูว่าทำผมเสร็จจะเป็นยังไง
เออ
นางสนมแบบอยากไปแย่งชิงบัลลังก์
ใช่
ร้าย
เป็นคนร้ายที่ดูเป็นคนดีตอนแรก
คือทำผมมาจะครึ่งชั่วโมงแล้ว
จริงๆแล้ว
ยังไม่เสร็จเลยนะคะ นี่ถึงขั้นตอนการปัด
นี่นะคะ เห็น Head to toe
อีมินมันร้ายอะ
ร้ายเหรอ
ร้าย
เอ้ย มึงเหมือนร้ายกว่าอิงอะ
มือเหมือนแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยง
เออ
ใครนางเอกพูดมา
เอาพูดได้หรอ
เดี๋ยวเราจะเตรียมออกไปถ่ายรูปกันข้างนอก แล้วก็ไม่เกินชั่วโมงก็จะกลับมาถอน คุ้มไหมเนี่ย นี่มาถ่ายรูปกันนะคะ เขาถ่ายรูปให้ คนละ50 บาทประมาณนั้น
เอาเลนมัน
สวยมาก กำลังจะกลับไปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เพราะว่าถ่ายรูปมาเยอะมาก น้องแคท ชุดฤดูหนาว อ่อม หน้าอ่อมหมดแล้ว ลิปก็หายหมดแล้ว ไป เสียดายผมมากไม่อยากแกะเลยอะ เครื่องหัวแน่นมากในราคา 450 บาทเราได้ขนาดนี้ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับเซี่ยงไฮ้กัน
我今天还好，回去不是很晚，还能再写一写。等今天回去把那几个毛笔字写，
มีเด็กอยู่ข้างหลังด้วย
把书包里。
ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มตรงแล้วเดี๋ยวเราน่าจะถึงประมาณ1 ทุ่มครึ่ง
没有，是老师要求的。
โอเคแล้วเจอกัน กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟเซี่ยงไฮ้แล้วก็จะกลับหอกันแล้ว จ้า one day trip
One day trip จบแล้ว
รีวิว ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ มันจะเป็นไงเว้ยมันจะได้ยินเสียงปะวะเวลาพูดไปก่อน
ได้
บ๊ายบาย